เมื่อวันที่ 19 เมษายน 2567 สบยช จัดโครงการสืบสานประเพณีสงกรานต์สำหรับผู้ป่วย ประจำปี 2567 โดยมีนายแพทย์อังกูล ภัททากร ที่ปรึกษา สบยช เป็นประธานในพิธีเปิด นางสาวเยาวเรศ นาคโยธินสกุล รองผู้อำนวยการด้านการพยาบาล เป็นผู้กล่าวรายงาน กิจกรรมดังกล่าวจัดขึ้น เพื่อให้ผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษาในสบยช ได้มีโอกาสร่วมกิจกรรมสำคัญในประเพณีสงกรานต์ ได้พักผ่อน คลายความกังวล คลายความคิดถึงบ้าน มีกำลังใจในการพักรักษาตัวในโรงพยาบาล ภายในงานมีการสรงน้ำพระพุทธรูป รดน้ำขอพรผู้ใหญ่ กิจกรรมการละเล่นแบบไทย และการเล่นน้ำสงกรานต์แบบไทย โดยมีผู้ป่วยเข้าร่วมกิจกรรมทั้งสิ้น 10 หอผู้ป่วย และบุคลากรที่เกี่ยวข้องในการดูแลผู้ป่วย ณ โดมอเนกประสงค์ หลังอาคารอำนวยการ สถาบันบำบัดรักษา และฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดแห่งชาติบรมราชชนนี หรือ สบยช กรมการแพทย์